ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาทำกิจกรรม งานผ้านะคะ โดยการเย็บนะคะเย็บผ้าวันก่อนเด็กๆเย็บกระดาษนะคะ มีคุณครูเจาะรูไว้ให้แต่วันนี้คุณครูไม่เจาะรูแต่เราจะใช้เข็มจริงๆนะคะได้จริงๆแล้วก็เป็นผ้าจริงๆเรามาหัดเย็บผ้าเป็นชิ้นก่อนนะคะ อ่า ดูนะคะ เอา เด็กๆเห็นจุดไหมคะ เอาเข็มแทงที่จุดนะคะ แทงไปที่จุด ลงไป แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูจุดอีกจุดหนึ่ง แทงขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็นวิธีการ เย็บผ้า อ่า ต่อไปเด็กๆจะสามารถเย็บ ผ้าเองได้นะคะ อ่าลงไปที่จุดนี้ แล้วก็กดลงไป แล้วก็มาขึ้นที่ตรงจุดนี้นะคะ ต้องระมัดระวังมือนะคะใช้เข็มกดลงไป เข็มมันจะมีความแหลมคมนะคะเด็กๆต้องระวัง อ่าพยายามกด ตามจุด เห็นไหมคะ สวยไหมคะเด็กๆค่ะ อ่าเราก็ได้หนึ่งแถวแล้วนะคะ คุณครูก็จุดไว้อีกแถวหนึ่งนะคะเดี๋ยวเด็กๆฝึกทำเองนะคะ ลองดู ใช้เข็มกับด้ายเราจะใช้เข็มใหญ่นะคะซึ่งไม่แหลมคมมากแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังค่ะเด็กๆนี่คือการเย็บผ้าตามรอยจุดที่คุณครูจุดไว้ให้ นะคะ สวยไหมคะ โอเคค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้เต็ม